โรงเรียนเนกขัมวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ที่ สี่ ตำบลแพงพวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี มีนักเรียนรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สิบเจ็ด คน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารของท่านผู้อำนวยการโสภา ขำเจริญ โดยมีวิสัยทัศน์คือ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนเนกขัมวิทยา เป็นองค์กรพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพ มีจิตสาธารณะ มีทักษะชีวิต มุ่งมั่นในการทำงาน ส่งเสริมศักยภาพครู ประสานชุมชน บนพื้นฐานความพอเพียง ด้านพันธกิจ พัฒนาผู้เรียนให้มีมาตรฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพของนักเรียนตามศักยภาพของแต่ละบุคคล จัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสา สร้างประโยชน์ให้กับสังคม เสริมสร้างทักษะชีวิตที่เหมาะสมให้กับนักเรียนในยุคปัจจุบัน ส่งเสริมให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการทำงาน ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพทั้งระบบ ส่งเสริมให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ส่งเสริมคุณลักษณะความพอเพียงให้กับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาระบบการบริหารจัดการในโรงเรียนให้เหมาะสมกับสภาพการจัดการศึกษา จากรายงานผลการทดสอบ โอเน็ต ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม พบว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบ โอเน็ต ลดลงจากปีที่ผ่านมา โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด ส่วนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสองหก โดยมีคะแนนเฉลี่ยลดลง สองจุดหนึ่งหนึ่ง คิดเป็นร้อยละ หกจุดเจ็ดสาม ส่วนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก พบว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบ โอเน็ต เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนเท่ากับ ยี่สิบหกจุดสี่เก้า ส่วนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสาม โดยมีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่ จากข้อมูลดังกล่าวข้างต้น ทำให้โรงเรียนได้พยายามหาแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ด้านการจัดการเรียนรู้ โดยร่วมประชุมทั้งฝ่ายบริหารและครูผู้สอน ในการร่วมกันแก้ไขปัญหาดังกล่าว และกำหนดเป้าหมายด้านการพัฒนาผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีผลการเรียนระดับ สองจุดห้า ร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสองเก้า กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ คุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีผลการเรียนระดับ สองจุดห้า ร้อยละ สี่สิบสามจุดห้าแปด กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีผลการเรียนระดับ สองจุดห้า ร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าสี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม คุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีผลการเรียนระดับ สองจุดห้า ร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดแปดหก กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา คุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีผลการเรียนระดับ สองจุดห้า ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ คุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีผลการเรียนระดับ สองจุดห้า ร้อยละ แปดสิบแปดจุดสองศูนย์ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ คุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีผลการเรียนระดับ สองจุดห้า ร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดห้าศูนย์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ คุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีผลการเรียนระดับ สองจุดห้า ร้อยละ สี่สิบสามจุดหนึ่งห้า ดังนั้นเพื่อให้การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเนกขัมวิทยา เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และก่อให้เกิดประสิทธิผล โรงเรียนเนกขัมวิทยา อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี โดยความร่วมมือจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี จึงได้จัดทำโครงการนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี โดยใช้รูปแบบการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียนคุณภาพ โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนารูปแบบการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้รูปแบบการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียนคุณภาพ สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีการเรียนรู้แบบ Active Learning สาม เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียนในการอยู่ร่วมกันในโรงเรียนอย่างมีความสุข กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย หนึ่ง เชิงปริมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง บุคลากรโรงเรียนเนกขัมวิทยาประกอบด้วยครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน นักเรียนโรงเรียนเนกขัมวิทยาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน ได้พัฒนาการจัดการศึกษาด้านการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียนคุณภาพ หนึ่งจุดสอง นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนตามนวัตกรรมคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย หนึ่งจุดสาม นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามมาตรฐานการศึกษาเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา สอง เชิงคุณภาพ สองจุดหนึ่ง โรงเรียนเนกขัมวิทยามีนวัตกรรมตามโครงการ Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา สองจุดสอง มีข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษาที่มีความถูกต้องครอบคลุมและชัดเจนและเป็นปัจจุบัน สองจุดสาม บุคลากรในโรงเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และมีส่วนร่วมในการวางแผนดำเนินการ และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สองจุดสี่ ครูผู้สอนมีการออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด ตามเป้าหมายที่ต้องการพัฒนา รวมถึงมีแผนการจัดการเรียนรู้เทคนิคต่างๆที่เหมาะสมในการพัฒนานวัตกรรม หลักการแนวคิด ทฤษฎีที่ใช้ ในการสร้างและพัฒนานวัตกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี โรงเรียนเนกขัมวิทยาใช้รูปแบบการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียนคุณภาพ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้านการจัดการเรียนรู้ โดยผู้สร้างนวัตกรรมใช้หลักการแนวคิด และทฤษฎีที่เกี่ยวข้องของนักวิชาการทั้งในประเทศและต่างประเทศ เมื่อนำมาสังเคราะห์สรุปได้ว่า องค์ประกอบในการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียนคุณภาพ การพัฒนารูปแบบแผนการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ได้สะดวกมากขึ้น ประหยัดเวลา และสามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง หาความรู้ด้วยตนเอง นักเรียนมีความกระตือรือร้นและอยากมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ส่งผลให้ระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนเพิ่มสูงขึ้น มีความคิดริเริ่มและสร้างสรรค์ สนใจเรียนเพิ่มขึ้น ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถถ่ายโอนความรู้ ทักษะกระบวนการ สู่การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ การออกแบบนวัตกรรม คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาประชุมร่วมกันระดมความคิด พิจารณาการสร้างและพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ และกำหนดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ขั้นที่หนึ่ง ออกแบบนวัตกรรม Plan คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมวิเคราะห์คะแนน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัด ร่วมกันออกแบบนวัตกรรม ขั้นที่สอง ขั้นดำเนินงาน ดู สร้างตารางวิเคราะห์ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ และมีการจัดทำโครงการสอนทุกรายวิชา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล ขั้นที่สาม การปฏิบัติตามวิธีการ เช็ค ทำแบบทดสอบก่อนเรียน โดยแบบทดสอบเป็นแบบทดสอบที่ครูจัดทำขึ้น นำแผนการจัดการเรียนรู้หน้าเดียวไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเป็นการลงมือปฏิบัติแบบ Active Learning จากนั้นให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน ขั้นที่ สี่ การประเมินผล Action มีการประเมินผลคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียน หลังจากใช้แผนการจัดการเรียนรู้หน้าเดียวจัดกิจกรรมการสอนให้กับนักเรียน และมีการนิเทศติดตามเพื่อปรับปรุงและพัฒนาวิธีการดำเนินงาน สรุปผลการดำเนินงานตามโครงการนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี ผลที่เกิดกับสถานศึกษา หนึ่ง มีนวัตกรรมตามโครงการ Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา สอง บุคลากรในโรงเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และมีส่วนร่วมในการวางแผนดำเนินการและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สาม มีการกำหนดค่าเป้าหมายการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยนำข้อมูลที่ได้จากการทดสอบ โอเน็ต และการทดสอบระดับสถานศึกษาของโรงเรียน มาส่งเสริมให้นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และการพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียน สี่ มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในองค์รวม ทางด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และทักษะชีวิตด้วยรูปแบบคลินิกวิชาการ อุทยานการเรียนรู้สู่ห้องเรียนคุณภาพ โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้หน้าเดียว ห้า มีการนิเทศติดตามประเมินผลรูปแบบออนไลน์ การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามมาตรฐานตัวชี้วัดของกลุ่มสาระการเรียนรู้ และมีนิเทศติดตามกิจกรรมเสริมความรู้ เพื่อให้เกิดการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยรูปแบบออนไลน์ หก มีเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง โรงเรียนหนองปลาหมอพิทยาคม ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาการศึกษาร่วมกัน ผลที่เกิดกับครูผู้สอน หนึ่ง ครูผู้สอนมีการตรวจสอบและวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ที่รับผิดชอบในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สอง ครูผู้สอนมีการพัฒนาการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบหน้าเดียว จัดทำกำหนดการสอน และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบอิงมาตรฐานด้วยกระบวนการ Active Learning สาม ครูผู้สอนมีการพัฒนาการวัดและประเมินผลการเรียนรู้แบบอิงมาตรฐาน และนำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนามาตรฐานที่เป็นปัญหา สี่ ครูผู้สอนมีการส่งเสริมให้นักเรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียน สร้างคลินิกวิชาการเพื่อให้นักเรียนปรึกษาหารือและแก้ปัญหาทางด้านการเรียน ห้า ครูผู้สอนมีการส่งเสริมความร่วมมือทางด้านการเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆในห้องเรียนระหว่างนักเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ ผ่านการให้คำปรึกษาของครูประจำชั้น ผลที่เกิดกับนักเรียน หนึ่ง นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนของนวัตกรรม มีการพัฒนาการเรียนรู้ด้วยรูปแบบการเรียนแบบออนไลน์ จากการร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียน และคาดว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้งในระดับสถานศึกษา และระดับชาติของนักเรียนจะเพิ่มขึ้นเมื่อสิ้นปีการศึกษา สอง นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และมีการพัฒนาพฤติกรรมเชิงบวกตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การเผยแพร่ผลงาน โรงเรียนเนกขัมวิทยามีการเผยแพร่ผลงานที่เกี่ยวกับนวัตกรรมการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเนกขัมวิทยา โดยใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ได้มีการเผยแพร่และจัดแสดงกิจกรรมต่างๆ เช่น การนิเทศติดตามจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี การประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการยกระดับคุณภาพการศึกษาณโรงแรมณเวลา และการนำเสนอผ่านการจัดนิทรรศการเป็นต้น โรงเรียนเนกขัมวิทยาขอขอบคุณค่ะ